วันนี้จะพูดถึงประเทศที่แหกทุกกฎของความที่จะเป็นประเทศที่รวยได้ แต่คนในประเทศนี้รวยมากๆค่ะ นั่นก็คือประเทศ Monaco ถามว่าทำไมคนในประเทศ Monaco ถึงรวยได้มากขนาดนั้น ทรัพยากรเยอะไหม ไม่เลยทรัพยากร Monaco ไม่ได้มีอะไรเด่นเลย ประเทศใหญ่ก็ตรงข้ามเลยค่ะ Monaco เป็นประเทศที่เล็กแค่แบบ 2 ตารางกิโลเมตรแค่นั้น หรือว่ามีคนเยอะประเทศเล็ก 2 ตารางกิโลเมตร คนใน Monaco มีไม่ถึง 40,000 คนนะคะ หรือถามว่าเก็บภาษีแพงหรือเปล่า Monaco เป็นประเทศที่ไม่เก็บภาษีรายได้ส่วนบุคคลเลยค่ะ แต่ถ้าถามว่าคนรวยๆแบบรวยมหาเศรษฐีของโลกเขาไปอยู่ที่ไหนกัน เขากองกันอยู่ที่ Monaco ค่ะ เพราะฉะนั้นคำถามก็คือว่า Monaco ไปเอาเงินมาจากไหน หรือว่าทำยังไงถึงที่ประชากรของเขาถึงรวยได้มากขนาดนั้น เดี๋ยวคลิปนี้ Sai เล่าให้ฟังค่ะ และคลิปนี้เหมาะเจาะมากเพราะว่าสนับสนุนโดย APM Monaco ค่ะ เป็นแบรนด์เครื่องประดับสัญชาติ Monaco ตั้งแต่ปี 1982 แล้วเซตที่แบรนด์เขาส่งมาให้อันนี้นะคะ คือ Collection Été ค่ะ เป็นแรงบันดาลใจมาจากหน้าร้อนทางตอนใต้ของฝรั่งเศส ดูนี่เห็นปะอันเนี้ยสีฟ้าคือหิน turquoise ค่ะ สีเขียวคือหินมาลาไคต์เป็นสีของทะเลเมดิเตอร์เรเนียน แล้วแบบอ่ะเห็นไหมตรงนี้เป็นรูปดาวอ่ะ มันเป็นลูกเล่นเพราะว่าเนี่ยด้านนี้นะเป็นแบบนี้ แล้วด้านหลังเขาก็คือเป็นรูปดาว ด้านหน้าเป็นหิน ด้านหลังเป็นดาวใส่สลับกันแบบนี้ได้เลย cute ปะ มันเข้าเซตกับสร้อยพอดีเลยอ่ะ ส่วนตุ้มหูนะ อันนี้ก็มีลูกเล่นเหมือนกัน เห็นยาวๆแบบนี้นะ ก็คือจริงๆแล้วอ่ะ เส้นยาวคือมันถอดได้ แล้วถ้าใส่กับชุดเท่ๆนะ ใส่ว่าใส่แบบสั้นข้างยาวข้างแบบนี้ได้เลย Sai เป็นคนชอบเครื่องประดับมาก คือเห็นงานแล้วรู้เลยว่างานละเอียดค่ะ เขาใช้เทคนิคฝังเพชรแบบ bezel setting มันก็เลยจะเห็นความโปร่งใสสวยเลย ตัวเรือนเป็นเงินแท้ 92.5% ส่วนที่เห็นเป็นสีทองนะคะ เป็นชุบทอง 18K ค่ะ แล้วเห็นแบบ เอ้ย เป็นเครื่องประดับสวยขนาดนี้นะ ราคาเขาน่ารักมากเลยนะ เริ่มต้นแค่ 2,000 บาทเอง ถ้าใครชอบนะ ไปดูที่ช็อปกันได้เลยค่ะ ที่ Central World Zone Atrium ชั้น 1 หรือว่าที่สาขาเซ็นทรัลพัทยาชั้น 1 เหมือนกันค่ะ มาค่ะ เราไปดูประเทศรวยๆกันเลย ขึ้นภาพสวยๆของ Monaco กันขึ้นมาเลยนะคะ คือ Sai ไปอ่านข้อมูลของประเทศนี้แล้วรู้สึกว่ามันจะต้องเอามาเล่าให้ฟังอะเพราะว่าประเทศอะไรเล็กนิดเดียว 2 ตารางกิโลเมตร แต่ตัวเลขเศรษฐกิจอะคือชนะระดับ top 10 ของโลกหมดเลย เริ่มจากตัวเลขที่ basic ที่สุดนะคะ ก็คือ GDP ของ Monaco ดูจากกราฟนี้เราจะเห็นว่ามันขึ้นต่อเนื่องแถมจะเป็นการขึ้นต่อเนื่องแบบเร็วมากๆด้วย ปัจจุบัน Monaco เนี่ยทำ GDP หรือว่ารายได้ได้อยู่ที่ 9,995 ล้านดอลลาร์สหรัฐก็แบบ เอ๊ะ ก็ดูไม่ได้เยอะนี่ ประเทศหนึ่งหาได้แค่เกือบเกือบหมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐไม่ได้แบบว้าวอะไร นี่รวยแล้วเหรอ อย่าลืมนะว่าประเทศ Monaco เนี่ยเขามีพื้นที่แค่ 2.08 ตารางกิโลเมตรค่ะ มันเล็กมากนะ แถมประชากร Monaco เนี่ยมีไม่ถึง 40,000 คน คือมีอยู่แค่ 28,631 คน แปลว่า GDP ที่หามาได้เกือบเกือบหมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐนั่นนะตัวหารน้อยมากค่ะ ทำให้ประเทศ Monaco นะคะ มี GDP per capita หรือว่ารายได้ต่อหัวต่อปีตกอยู่ที่เป็นอันดับ 3 ของโลกเลยนะคะ อยู่ที่ 242,437 ดอลลาร์สหรัฐต่อหัวต่อปีค่ะจำนวนนี้ถ้าคิดเป็นเงินไทยเท่ากับว่าประชากร Monaco นะคะ มีรายได้อยู่ที่ปีละ 8 ล้านบาทต่อคนต่อปี ดังนั้นประชากรใน Monaco นะคะสามารถเรียกได้เลยค่ะว่าเศรษฐีชีวิตดีดี แล้วเขาหาเงินกันได้เฉลี่ยนะอยู่ที่ปีละ 8 ล้านบาทใช่ไหมคะ คิดว่า Net Asset หรือว่าสินทรัพย์รวมของคน Monaco นี่น่าจะมีสักเท่าไหร่ Sai ไปหาข้อมูลมาให้ค่ะ สินทรัพย์เฉลี่ยหรือว่า Net Asset ของคน Monaco เนี่ยนะคะมีมากที่สุดเป็นอันดับ 2 ของโลกเลยก็คือต่อคนนะมีสินทรัพย์รวมเฉลี่ยเนี่ยก็คือคนละ 727,311 ดอลลาร์สหรัฐต่อผู้ใหญ่ 1 คน ซึ่งเงินจำนวนนี้ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็เท่ากับว่าคน 1 คนเนี่ยมีสินทรัพย์โดยรวมทั้งหมดอยู่ที่ 24 ล้านบาท นี่เฉลี่ยนะ แปลว่าคนหนึ่งมี 24 ล้านบาท นี่เกือบจะเป็น 1% ของประเทศไทยได้แล้วนะคะ ซึ่ง Net Asset ของคน Monaco เนี่ยชนะเลิศ มีเยอะกว่า Net Asset ของคนสวิตเซอร์แลนด์ มากกว่าสหรัฐอเมริกา มากกว่าฮ่องกง ญี่ปุ่น อังกฤษชนะหมดเลย อยากรู้ว่าประเทศไทยเฉลี่ยมี Net Asset เท่าไหร่ อ่ะ ได้หาให้เว็บไซต์เดียวกันนี่แหละ อ่ะไถไถขึ้นไป ไถอีก หน้านี้มีไหม ไม่มี อ่ะหน้า2หน้า2ไถไปอีก ตึ๊ด นี่ไง ประเทศไทยอันดับที่ 109 ค่ะ ผู้ใหญ่ในประเทศไทย 1 คนนะคะ มี Net Asset หรือว่าสินทรัพย์เฉลี่ยอยู่ที่ 24,638 ดอลลาร์สหรัฐ คิดเป็นเงินบาทก็คือ 800,000 บาทค่ะ นี่คือ Net Worth นะคะ ก็น้อยกว่า Monaco เยอะอยู่แหละ คำถามแรกเลยคือ Monaco ไปเอาเงินมาจากไหนเยอะแยะขนาดนั้นเนี่ยต่อหัวต่อคนเนี่ยเดี๋ยว Sai ย้อนประวัติศาสตร์ให้ฟังก่อนค่ะ ก็คือ Monaco เนี่ยเขาไม่ได้มีสถานะเป็นประเทศมาตั้งแต่แรกแต่ดั้งเดิมนะคะ เขามีสถานะเป็นประเทศเนี่ยก็คือตอนที่จักรพรรดิเฮนรี่ที่ 6 ได้รับอธิปไตยบนดินแดนแห่งนี้เมื่อปี 1191 ค่ะ แล้วก็เกิดเป็นราชวงศ์ขึ้นมา ซึ่งก็มีเนื้อเรื่องยืดยาวมากเลยนะคะ เดี๋ยวขอตัดออกเพราะว่าไม่เกี่ยว แต่เอาเป็นว่าอยากให้รู้ว่าประเทศ Monaco เนี่ยเขาก็ปกครองโดยราชวงศ์ชื่อว่า Grimaldi นะคะ แล้วก็มี Prince of Monaco ค่ะ ที่เป็นคนปกครองอีกที แต่ว่า Prince of Monaco ก็ไม่ได้มีอำนาจเบ็ดเสร็จเด็ดขาดในการที่จะแบบปกครองบริหารจัดการประเทศ Monaco ก็ยังจะต้องบริหารจัดการอยู่ภายใต้อำนาจของกษัตริย์ฝรั่งเศสอีกที สิ่งนี้มันแปลว่าอะไรรู้ป่ะ มันแปลว่าสมัยนั้นเนี่ย Monaco ไม่น่าจะรวยมาก เพราะถ้ารวยมากเนี่ยจะต้องมีสิทธิอำนาจเบ็ดเสร็จเด็ดขาดเป็นของตัวเองแล้ว แต่ยังจะต้องบริหารประเทศอยู่ภายใต้อำนาจของกษัตริย์ฝรั่งเศสอยู่แปลว่า ไม่ได้น่าจะรวย ซึ่งก็ใช่ตามนั้นเลยค่ะ แล้วราชวงศ์ Grimaldi ของ Monaco นะคะ ก็เคยแบบใช้เงินจนหมดจนเกือบล้มละลายมาแล้วด้วย จนกระทั่งปี 1863 Monaco เขาก็มีเจ้าหญิงมาคนหนึ่ง ซึ่งเป็นคนที่เก่งมากๆ ชื่อว่า Princess Caroline ค่ะ เป็นคนที่ฉลาดหัวการค้ามีหัวการทำธุรกิจมากเลยนะคะ ก็มากู้วิกฤตที่ราชวงศ์ Grimaldi เนี่ยจะล้มละลายโดยการเปิด Casino ค่ะ ก็คือตั้งใจที่จะเปิด Casino เพื่อที่จะมาเกื้อกูลราชวงศ์ Grimaldi ที่มันเกือบจะล้มละลายไปแล้ว เกิดเป็น Casino ที่ชื่อว่ามีใครรู้มั่งชื่อมันดังมากเลยนะ Monte Carlo Casino ไง แล้ว Casino เนี้ยประสบความสำเร็จมากก็คือสามารถที่จะดึงดูดเศรษฐีมหาเศรษฐีคนมีชื่อเสียง แล้วก็นักท่องเที่ยวจำนวนมากเลยนะคะ ให้มาเล่นที่ Casino Monte Carlo นี้ Monaco ก็เลยรวยขึ้นค่ะ จนกระทั่งปี 1869 ประเทศ Monaco รวยถึงขนาดไหนรู้ปะรวยถึงขนาดที่ประกาศเลย ต่อไปนี้เนี่ยเรารวยแล้ว เรายกเลิกการเก็บภาษีรายได้ส่วนบุคคลไปเลยจ้า แล้วพอมันมีกฎที่แบบ Monaco ไม่เก็บภาษีรายได้ส่วนบุคคลไปแล้ว มันก็เลยทำให้ประเทศ Monaco เนื้อหอมไปมากกว่าเดิมอีกค่ะ ก็คือมีแบบเศรษฐีมหาเศรษฐีจากทั่วโลกนะคะ อยากจะย้ายถิ่นฐานมาตั้งรกรากกันที่ Monaco เยอะขึ้นมากเลยค่ะ ซึ่งประเทศ Monaco เนี่ยเขาก็ค่อนข้าง open ตั้งกฎเอาไว้แบบยินดีต้อนรับเศรษฐีทุกคนให้มาที่ประเทศค่ะ อย่างเช่นแบบกฎการที่จะต้องใช้เวลาในประเทศ Monaco เนี่ยนะคะเพื่อที่จะเป็น citizen ก็ไม่ได้ยากเกินไปคือ Monaco กำหนดแค่ว่าจะต้องใช้ชีวิตอยู่ใน Monaco นะให้ได้ต่อปีคือมากกว่า 6 เดือน 1 วัน ก็ดูไม่ได้เยอะเกินไปใช่ป่ะ ส่วนกฎอื่นๆ ก็อ่ะอย่างเช่น ถ้าจะเป็น citizen นะ ต้องมีงานทำคือได้งานทำในประเทศ Monaco แบบได้ work license หรือว่าทำธุรกิจใน Monaco ก็คือแบบขนเงินมาทำธุรกิจ หรือแค่มี statement แล้วโชว์ว่า คุณคือมหาเศรษฐีท่านหนึ่งอ่ะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่การเป็น citizen ของ Monaco ได้เลยค่ะ CNN ถึงขั้นเคยแซวเลยนะคะว่าถ้าเกิดว่าเราไปเที่ยวที่ประเทศ Monaco นะ รู้เอาไว้เลยว่าทุกๆ1ใน 3 คนที่เราเห็นในประเทศ Monaco คือ millionaire millionaire ที่ไม่ได้แปลว่า 1 ล้านบาท millionaire ที่แปลว่า 1 ล้านดอลลาร์สหรัฐอะค่ะ ถ้างั้นมาถึงเศรษฐกิจปัจจุบันบ้างทำไม Monaco ถึงรวยได้ขนาดนี้ บางคนบอกว่า เอ้าก็บอกไปแล้วไง ก็ Casino Monte Carlo ไง ไม่ใช่สิ คือมันใช่ส่วนหนึ่งแหละ คือเงินจาก Casino ก็คือมหาศาลเหมือนกัน แต่เอาจริงๆ เชื่อไหมว่าแค่เงินจาก Casino อ่ะ มันยังไม่ได้เพียงพอขนาดที่บอกว่า เออ ประเทศนี้แค่ได้เงินจาก Casino ก็รวยพอที่จะไม่ต้องเก็บภาษีประชาชนได้แล้ว เพราะรายได้ที่ได้จาก Monte Carlo นะ หรือว่า Casino ใน Monaco อ่ะ มันคิดเป็นแค่ 3% ของ GDP ประเทศ Monaco แค่นั้นเอง เพราะฉะนั้น Casino ทำเงินมหาศาลให้กับ Monaco ใช่ แต่ Casino ไม่ใช่ทั้งหมดของความมั่งคั่งของ Monaco ค่ะ สิ่งสำคัญเลยนะ ต้องอย่าลืมว่าประเทศ Monaco เล็กนิดเดียว 2 ตารางกิโลเมตร แปลว่า พื้นที่ประเทศมันน้อยใช่ป่ะ พื้นที่ประเทศน้อยเนี่ยแปลว่าจะไปทำอะไรพื้นที่ตรงไหนมันแพงหมดทุกอย่าง แถมคนที่มาอยู่อ่ะคือเศรษฐีกันทั้งนั้น เพราะฉะนั้น everything jingle bell ในประเทศ Monaco แพงทั้งหมดค่ะ แล้วถ้าเกิดว่า Monaco นะอยากจะดึงดูดเศรษฐีคนรวยๆมาไว้ในประเทศอะสิ่งสำคัญเลยที่ Monaco จะต้องมีก็คือสาธารณูปโภคชั้นเลิศ ซึ่ง Monaco ทำได้ ไม่ว่าจะเป็นการเป็นประเทศที่มีตำรวจต่อหัวประชากรมากที่สุดในโลก ระบบขนส่งสาธารณะ Monaco คือก้าวหน้ามาก ระบบการแพทย์แข็งแกร่งค่ะ และสิ่งอำนวยความสะดวกอื่นๆของ Monaco เนี่ยเรียกได้ว่าเลิศค่ะ แล้วสาธารณูปโภคชั้นเลิศ มันก็ต้องใช้เงินทั้งนั้น เพราะฉะนั้นเงินที่ได้แค่จาก Casino ไม่พอ คำถามต่อไปก็คือ งั้นรัฐบาลของ Monaco ไปเอาเงินมาจากไหน ที่จะทำสาธารณูปโภคระดับพรีเมียมขนาดนี้ในประเทศ Monaco ได้ โดยที่ไม่ได้เก็บภาษีรายได้ส่วนบุคคล คำตอบก็มาจากตรงนี้ค่ะ รายได้ก้อนใหญ่ที่สุดของประเทศ Monaco นะคะ มาจากภาษีเหมือนกันแหละ ไม่ใช่ภาษีรายได้ส่วนบุคคล แต่เป็นภาษี VAT ค่ะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องมาทำความเข้าใจกันหน่อยนะคะ ว่าบางคนเข้าใจว่า Monaco เป็น tax haven ไม่ใช่และไม่ใกล้เคียงเลยค่ะ Monaco เป็นประเทศที่เก็บภาษีนะคะ แต่เขาแค่ไม่ได้เก็บภาษีรายได้ส่วนบุคคล เขาเก็บภาษี VAT แล้วภาษี VAT ของ Monaco เรียกว่าเป็นอัตราที่สูงที่สุดในโลกก็ได้นะคะ เพราะว่า VAT Monaco เนี่ย 20% ค่ะ แปลว่าคุณทำงานหาเงินได้ คุณไม่ต้องจ่ายภาษี แต่ถ้าเกิดว่าคุณซื้อของจ่ายเงินออกเมื่อไหร่ เท่าเทียมกันนะคะ VAT 20% ทุกๆการจับจ่ายใช้สอยเนี่ยคุณจ่าย VAT เท่ากันหมด 20%ที่สำคัญคือ VAT มันไม่ได้สนใจด้วยนะคะว่าคุณจะทำเงินได้มากเท่าไหร่ คุณจะทำเงินได้มากได้น้อย คุณซื้อของชิ้นหนึ่งคุณก็จ่าย VAT 20%เท่ากันหมด ซึ่งระบบที่รัฐบาลเก็บภาษีด้วยการเก็บ VAT เนี่ยนะมันใช้ได้ดีกับแค่บางประเทศเท่านั้น ระบบการเก็บภาษีผ่าน VAT สูงๆ ไม่ได้ใช้ได้ดีกับทุกประเทศ แต่มันดัน matching กับ Monaco ดีมากค่ะ มีประเทศหนึ่งที่ก็ใช้วิธีการเก็บ VAT สูงเหมือนกันคือประเทศจีน แต่ว่ามันไม่ work เพราะว่าประเทศจีนเนี่ยประชาชนส่วนใหญ่รายได้น้อยค่ะ เดี๋ยว Sai จะอธิบายให้ฟังว่าระบบการเก็บภาษีแบบ VAT เนี่ยมันดีกับประเทศที่ประชากรเนี่ยมีรายได้สูงๆยังไง เพราะฉะนั้นประเทศ Monaco เนี่ยวิธีการเก็บภาษีด้วย VAT ถือว่าเป็น win-win situation นะคะ ทั้งกับประชาชนและกับรัฐบาลด้วยค่ะ มาเดี๋ยว Sai จะเปรียบเทียบให้ดูนะคะ ระหว่างครอบครัวที่มีรายได้เยอะกับครอบครัวที่มีรายได้น้อยสมมติว่ามีครอบครัวหนึ่งสามารถหาเงินได้ปีละ 100,000 บาท หาเงินได้ปีละ 100,000 บาทเนี่ยนะก็จะมีค่าใช้จ่ายทั่วไปค่าบ้านค่ารถค่าเทอมลูกค่างุนงี้งั้น สมมุติว่าเป็นค่าใช้จ่ายอยู่ปีละ 50,000 บาท แล้วสมมุติว่ามีอีกครอบครัวหนึ่งนะคะ เปรียบเทียบกัน มีรายได้ปีละ 1 ล้านบาท แล้วก็มีค่าใช้จ่ายนู่นนี่นั่นแล้วก็ใช้ของหรูกว่าด้วยตกค่าใช้จ่ายปีหนึ่งเนี่ย 200,000 บาท เดี๋ยวเรามาคิดภาษีที่ 2 ครอบครัวนี้จะต้องจ่ายกันในกรณีที่รัฐบาลเก็บภาษีด้วยวิธีการเก็บ VAT 20% แบบ Monaco นะคะ ครอบครัวที่มีรายได้ 100,000 บาท มีค่าใช้จ่าย 50,000 บาท เก็บ VAT 20%เท่ากับว่าครอบครัวเนี่ยทั้งปีจ่าย VAT 10,000 บาท 10,000 บาทคิดเป็น 10% ของรายได้ของครอบครัวนี้ค่ะ ครอบครัวที่ 2 ครอบครัวที่ 2 มีรายได้ 1 ล้านบาท มีค่าใช้จ่าย 200,000 บาท ต้องจ่ายภาษีเป็น VAT 20%ใช่ไหมก็เท่ากับว่าครอบครัวนี้จะต้องจ่าย VAT จริงๆ เป็นเงิน 40,000 บาท ซึ่งเงิน 40,000 บาทคิดเป็นแค่ 4% ของรายได้ของครอบครัวที่หาเงินได้ปีละ 1 ล้านบาทแค่นั้นเองค่ะ เห็นปะมันต่างกัน หาได้น้อยคือ 10%ของรายได้นะ แต่ถ้าหาได้มากคือ 4%ของรายได้ เข้าใจอย่างว่าวิธีการเก็บภาษีด้วยแบบเก็บ VAT มันจะดีกับครอบครัวที่รวย เพราะว่ามันจะจ่ายภาษีในสัดส่วนที่น้อยกว่าครอบครัวที่จนค่ะ แล้วประชากรใน Monaco ก็อย่างที่บอกไปว่าเศรษฐีกันทั้งนั้นเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเงิน VAT ที่เขาจะต้องจ่าย 20%ถือว่าเป็นเงินเพิ่มเติมนิดหน่อย เวลาจะซื้อซุปเปอร์คาร์สักคันหนึ่งแค่นั้นค่ะ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งในการเก็บภาษีเป็น VAT คืออะไรรู้ไหมคะ คือนอกจาก VAT มันจะไม่สนใจแล้วว่าคุณจะมีรายได้มากหรือรายได้น้อยมันเก็บเท่ากัน VAT มันยังไม่สนใจด้วยนะคะว่าคุณมีสัญชาติอะไร เพราะว่าอีกหนึ่งรายได้หลักของรัฐบาล Monaco มาจากนักท่องเที่ยวค่ะ ปีปีหนึ่งเนี่ยมีนักท่องเที่ยวมาเยือน Monaco นะคะ คิดเป็นสัดส่วนที่เยอะมากก็คือนักท่องเที่ยว 9 คนต่อประชากร 1 คน เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกว่า Monaco มีประชากรไม่ถึง 40,000 คนใช่ไหมคะ ถ้ารัฐบาลเนี่ยจะมาเน้นแบบเก็บภาษีรายได้ส่วนบุคคลจากคน 40,000 คนโอ้มันสู้เก็บจากนักท่องเที่ยวไม่ได้จริงๆ ซึ่งเวลาที่นักท่องเที่ยวมาอย่างที่บอกว่านักท่องเที่ยว 9 ต่อประชาชน 1 ใช่ป่ะ แล้วเวลานักท่องเที่ยวมานักท่องเที่ยวไม่ได้มาทำงานนี่ เพราะฉะนั้นถ้ารัฐบาลบอกว่าเก็บภาษีรายได้ส่วนบุคคลมันเก็บจากนักท่องเที่ยวไม่ได้เลยนะ นักท่องเที่ยวไม่มีรายได้ แต่นักท่องเที่ยวมานักท่องเที่ยวจะต้องทำอะไร ก็ซื้อของก็จ่ายเงินค่าโรงแรมจ่ายเงินค่านู่นค่านี่ขนเงินมาใช้จ่ายทั้งนั้น เพราะฉะนั้นเก็บภาษีจากขาจ่ายเนี่ยแหละโอ้โหหวานเจี๊ยบของรัฐบาล Monaco เลยค่ะทำให้ในแต่ละปีนะคะมากกว่าครึ่งของรายได้จากภาษี VAT ของรัฐบาล Monaco เนี่ยมาจากนักท่องเที่ยวค่ะ และเหตุผลสุดท้ายที่ทำให้ Monaco รวยแล้วรวยอีกแล้วก็มีแนวโน้มจะรวยต่อด้วยนะคะ ก็คืออย่างที่เล่าไปทั้งหมดนั่นแหละค่ะว่าประเทศ Monaco เนี่ยดีไซน์ออกแบบมาไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างพื้นฐานชั้นยอด กฎเกณฑ์ที่เอื้ออำนวยกับคนรวย วิธีการจัดเก็บภาษีที่เอื้อประโยชน์กับคนรวย บวกกับการให้คุณภาพชีวิตชั้นยอด ที่สำคัญคือเป็นประเทศที่ปลอดภัยมีอัตราอาชญากรรมต่ำที่สุดในโลก Monaco ก็เลยกลายเป็นเครือข่ายของมหาเศรษฐีของคนที่เป็นมหาอำนาจค่ะทำให้ประเทศนี้ที่รวยอยู่แล้วก็ดูจะรวยมากขึ้น และดูมีแนวโน้มที่จะรวยต่อไป เพราะว่าคนน่ะเศรษฐีทั้งหมดเนี้ยเขาก็คือเอาเงินมากองที่นี่แล้วใช่ไหมแล้วคงไม่ปล่อยให้ประเทศเนี้ยมันไม่รวยได้ เพราะว่านี่คือที่ที่มหาเศรษฐีเขาเรียกว่าบ้านไงคะ